สวัสดีครับ เช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ มาใส่บาตรเช่นเคยนะครับ ย่านงามวงวานนะครับ วันนี้ เอฟ ซี เราเยอะนะครับ มีทั้งลุงสมพงษ์นะครับ ทั้งคุณจัดนะฮะ คุณจีจี้นะครับ พี่อ้อยด้วยนะครับ นี่ครับ ครับ
ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ครับ อนุโมทนาบุญครับ ครับ ครับ นิมนต์ครับ ครับ
ชยสิทธิธนังลาภังโสทีภาคยันสุขังพลังสิริอายุจวันโน จะโภคังวุฒิจยสวาสตวัสสะจะอายุ จะเทวสิทธิภวันตุเต
สวัสดีครับ ครับ อนุโมทนาบุญครับ เชิญครับ นิมนต์ครับ นิมนต์ครับ
สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ครับ
เจริญพร
ครับ อนุโมทนาบุญครับ นิมนต์ครับ ครับ ครับ
สุขีทีฆายุโก ภวะ อภิวาท